สวัสดีครับ วันนี้นายหัวจะมาเล่าเรื่อง วิญญาณตามมาหลอน ก็ย้อนหลังกลับไปประมาณสัก 4-5 ปีนะครับ ก็มีอยู่คืนหนึ่ง ก็เวลาประมาณสัก 2-3 ทุ่มเห็นจะได้ ช่วงนั้นเราก็นั่งดูข่าวดูทีวีกันนะครับ ผมก็นั่งอยู่กับลูกชาย ก็นั่งคุยกัน นะครับ ทีนี้เนี่ยก็ ลูกชายนะครับ ลูกชายเขาก็เอามือถือของเขานะครับ มาให้ดูข่าวแปลกๆ ก็ข่าวก็มีอยู่ว่า ในข่าวนะครับก็คือมีเด็ก2คนนะครับ คือกำลังจะวิ่งเข้าบ้านนะครับคือรถ10 ล้อเนี่ย มันเกิดการเสียหลัก นะครับ ก็เลย ชน นักเรียน2คนนะครับเสียชีวิตเลย นะครับ ก็แล้วก็ จากนั้นเนี่ย ก็มี การจัดงานศพอะไรกันสักอย่างหนึ่งนะครับในข่าว ก็เห็นว่า ก็มีผู้ชายอยู่คนหนึ่งอ่ะ ยืนหันหลังให้ แต่ว่า เขายืนอยู่คนเดียว แต่ความแปลกมันอยู่ที่ว่าที่บ่าเขาอ่ะมีมือใครสักคนหนึ่งอ่ะ จับอยู่ที่ไหล่เขา ซึ่ง เราก็ คิดว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันจริงเหรอ มันเป็นภาพที่แปลกอ่ะ แกยืนอยู่คนเดียวซึ่งมือก็ปล่อยอยู่ที่ข้างตัวแต่ว่ามันมีมือใครคนหนึ่งมาจับอยู่ที่บ่าเขา เราก็ดู วนดูไปดูมาเป็น10 รอบเลยดูในมือถือ มันก็แปลกดีนะ ว่ามันเป็นภาพที่อะไร ทั้งที่ว่ามันก็เป็นข่าวสดนะ ข่าวสด จากหนังสือพิมพ์เลยอ่ะอันนี้มันก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่อยู่เหมือนกัน แต่ว่า ในขณะที่เราดูวนดูไปดูมาแล้วก็ กำลัง วิเคราะห์ว่ามันเกิดอะไร ว่ามันเป็นภาพอะไร อยู่ๆมันก็มีเสียงดัง ร้องว่าโอ้ย เราก็ตกใจเอ๊ะ เสียงใครมาดังอยู่ในบ้านเรา เราก็พยายามหาว่าเอ๊ะ ในทีวีเหรอทีวีมันก็ไม่มีนะ เสียงร้องโอ๊ยคำเดียว เราก็พยายามหาเนาะเราก็บอกเฮ้ย ก็เลยคิดไปว่าเอ๊ะเราดูกันดูแต่ภาพนี้ วิญญาณเข้ามาหรือเปล่าเขาพูดกันเล่นๆนะเนาะ แต่ว่า ไฟมันเกิดกระพริบ แป๊บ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 เราบอกเฮ้ย แหมบังเอิญเชียวนะ เราก็คุยเล่นกันเนาะ ก็เลยแบบ เฮ้ยแต่มันก็แปลกนะ ลูกชายก็บอกเออแปลกนะพ่อบอกเออมันก็แปลกดี มากระพริบไอ้ตอนที่เราคุยกันเลยเนาะ ผมก็เลย ปากไม่ดีเนาะ ก็เลยบอกว่าอ้าว ถ้าวิญญาณที่เราดูกันเนี่ยมันมีจริง ก็ทำให้เรา เห็นสิว่ามาหาเรา พูดไม่ทันขาดคำเลยครับ ไฟอีกดวงหนึ่งไฟนีออนอีกดวงหนึ่ง ช็อตแป๊บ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  แล้วขาดเลย เราก็เงียบนะครับเงียบ ว่าเฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้น นะครับ ซึ่งว่าเราพูดปั๊บเนี่ยมันก็เกิดเหตุการณ์ได้ทันทีเลย นะครับ ทำให้เรานั่งสองคนนะนั่งหลอนกันเลยนะครับว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น นะครับ เราก็เลยผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะเพราะว่า มันก็ทำให้เราหลอนแล้วเพราะเราอยู่กันสองคน ไอ้ใจนึกก็ถ้าเกิดไฟมันดับทั้งบ้านแล้วทำยังไงนะครับมันก็คิดหลอนต่อไปด้วย นั้น เราก็เลย ผมก็เลยพูดขึ้นว่า อ่ะเราเชื่อแล้วแหละ วิญญาณอาจจะมาจริงๆก็ได้ นะครับก็ เราก็ไม่ได้ลบหลู่อะไร ก็ขอให้ไปสู่คตินะครับเราก็เลยพูดไปอย่างนั้นนะครับ ก็ เป็นเรื่องราวที่แปลกนะครับเป็นเรื่องราวที่แปลกเรื่องหนึ่งเลยที่ทำให้สองคน หลอนกันทั้งคืนเลยนะครับ นะฮะ ก็ ขอให้รับฟังไปในทิศทางของความบันเทิงนะครับ อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปทุกวันพระนะครับ และอย่าลืมไปทำบุญ ให้ผีกันด้วยนะครับ อิทังเมยาตินังโหตุสุขิตาโหตุยาตโยโย สำหรับ EP นี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ